พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดี ขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กะเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลือกควายไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ข้าวๆพี่น้องเฮานะครับเป็นนิมิตหมายอันดีพี่น้องเฮา งัวควายนะครับตอนนี้ราคากำลังกระเตื้องขึ้นนะครับ สอบถามจากนายฮ้อยพี่น้องเฮานะครับ เมื่อเช้านะครับมีสายรายงานจากตลาดนัดบ้านหันนะครับว่า งัวนะครับงัวเนื้อเด้อพี่น้องเด้อตีงัวเนื้อนะครับตีงัวเนื้อควายเนื้ออย่างเดียวพี่น้องเฮาควายงามงัวงามบ่เกี่ยวนะครับ ตีงัวเนื้อควายเนื้อนะครับ ราคาขึ้นต่อตัวนะครับ เพิ่นซื้อแพงขึ้นกว่าเก่าต่อตัวประมาณ 2,000 พี่น้องเฮานะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีพี่น้องเฮา นะครับก็ เป็นกำลังใจให้พี่น้องนะครับเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวควายคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มื้อนี้นะครับ เจ้าของควายเพิ่นสิเปิดสิแบ่งให้พี่น้องไปเลี้ยงไปพัฒนานะครับสิมีจักตัวนะครับรายละเอียดสิเป็นจังไดมาหูจักกับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ให้นำตัวครับ
น้องหน่อยจ้า
มื้อนี้ให้มีจักตัวครับเนี่ย
มี4รายการค่ะ
4รายการสวยๆร้อนๆนะครับเนาะ
จ้า
นะครับเอาที่อยู่ครับ
บ้านกระนวนตำบลกระนวนอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นค่ะ
เอาเบอร์โทรไปต่อมาเลยครับ
080
080
394
394
9335ค่ะ
9335เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับเนาะ
จ้า
โทรได้ตลอด24ชั่วโมงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผู้ใดหาควายไปเลี้ยงพี่น้องเฮานะครับวันนี้มีราคาเกษตรกรนะครับมาให้พี่น้องนะครับผู้ทั้งมือใหม่มือเก่านะครับอย่างไรพัฒนาพี่น้องเฮาเอาตัวแรกแหกมันเลยครับ
เปิดหัวปีใหม่ค่ะมื้อนี้มีแต่ราคาเบาๆ
<laughs> ปันพี่ปันน้องไปเลี้ยง
ตัวนี้เป็นแม่สาวค่ะผสมให้แล้ว
มันได้แขวไปนี่
ได้แขวคู่หนึ่งพอดีค่ะ คู่หนึ่งบ่ทันได้สุดเลย
อ๋อ คู่หนึ่งเพิ่งขึ้นเนาะ
จ้ะ
นะครับ ควายสาวฟันหลอพี่น้องเฮานะครับ กับผสมพอดี
เพิ่นผสมพอดี ผสมเจ้าทองแท้ลูกชายทองใบค่ะ พ่อเป็นทองใบ
อ๋อ อันนี้โคมโตตินี่
แม่นค่ะ โคมโตมา เพิ่นโคมโตมาได้เดือนหนึ่งแล้ว
อ๋อ แต่ก็คือว่าทันตรวจเนาะ
แม่นค่ะ
มันตรวจบันไดเนาะ ว่าไงเนาะ
จ้ะ เอาจักเดือนกว่าซะจังตรวจ
45 มื้อ
จ้ะ
45 มื้อขึ้นไปพอดีพี่น้องเฮานะครับ แต่ว่าตัวนี้คือความสูงเพิ่นเท่าไหร่ครับนี่
ความสูง 138 ค่ะ
138 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตัวนี้
เพิ่นโคมโตมา
เพิ่นโคมโตมาเป็นเจ้าทองแท้เนาะ
แม่นค่ะ
ทองแท้นะครับ เป็นลูกชายของเจ้าทองใบพี่น้องเฮา จ้ะ บ่แม่นทองแท้ของหมอบีทเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
คนละตัวนะครับ คนละตัวนะครับ แต่ว่าก็คือเพิ่นก็โดดเด่นอยู่เนาะ
จ้ะ
นะครับ เป็นลูกชายของทองใบพี่น้องเฮานะครับ ได้เดือนหนึ่งแล้ว โคมตัวมาพี่น้องเฮา โคมตัว ตัวนี้เฮาเปิดจักบาทครับเนี่ย
ตัวนี้เปิดไว้ 44,000 บาทค่ะ
เบิ่งดูพี่น้องเฮา <laughs> ยาวเป็นยาวพี่น้องครับตัวนี้
ยาว หนังหนา
โดดเด่นของเพิ่นเลยคือลำตัวที่ยาวนะครับ แล้วก็ข้อตั้งดีพี่น้องเฮา เป็นควายเนื้อหนังดีนะครับ แข้งขาใหญ่กระดูกกระเดี่ยวดีพี่น้องเฮา สวยเลยนะครับตัวนี้ แต่ว่าก็ถือว่ามันเป็นควายที่ว่าบ่แม่นควายที่เลี้ยงอ้วนเนาะ
แม่นค่ะ
เป็นควายเลี้ยงพอดีพี่น้องเฮา พอผสมพอดีพอดีเลยพี่น้องครับ นี่
มันได้แข้วแล้วเพิ่นก็เลยผสมพอดีค่ะ
โอ้ หางแหม ท้ายพี่น้องครับ หางดี ท้ายดี แข้งขาดีพี่น้องเฮา เพิ่นเกิดจากแม่ใหญ่บ่เนาะครับเนี่ย
แม่เพิ่น 145 ค่ะ
ประมาณ 145 เด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ก็สิสูสีนะครับ ใหญ่ขึ้นไปสุดควายก็สิสูสีนั่น สูสีแม่พี่น้องเฮานะครับ เบิ่งเนี่ย แข้งขาใหญ่นะครับ ท้ายดี หมุนขางมาอีกครับ หมุนขางมาทางพี้เลยครับ เนี่ย ขอดูลำตัวที่ยาวๆหน่อย เบิ่งพี่น้องเฮานะครับ ลำตัวยาวเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้นะครับ ท้ายดี แข้งขาใหญ่เนาะ
แม่นค่ะ
เบิ่งนะครับ ผสมกับลูกชายของทองใบนะครับ เป็นเจ้าทองแท้พี่น้องเฮานะครับ ก็สิเพิ่มความยาวขึ้นไปอีกพี่น้องเฮา เพราะว่าทองใบเพิ่นได้ยาวเด้อพี่น้องเด้อ แล้วอัตลักษณ์เพิ่นพี่น้องเฮา ป๊าดโธ่ เบิ่งเนี่ย
หน้าหวานค่ะ หน้าสวย
บุ้ย ตาแต้มแก้มจ้ำ ข้อนี่สองอ่องใหญ่ๆพี่น้องเฮานะครับ ข้ออ่องถุงน่องขาว
ยืนงามๆแล้วลูก
ครบเลย เอามา เอามาพี่ เอามาพี่บัดนี้ เอามาถือพี่ มองหันมันบ่เห็นเล็บ ขอเบิ่งเล็บให้พี่น้องเบิ่งเล็บนำคักๆก่อนนะ นี่พี่น้องเฮานะครับ เบิ่งเอาเลย โอ้ หัวใหญ่ตัวเนาะ
จ้า
หัวใหญ่นะครับ หน้าสวย หน้าหวาน เขาเปิดดีพี่น้องเฮา ปากใหญ่ ดังใหญ่นะครับ แข้งขาดีโพดพี่น้องครับ พุ้นน่ะ เล็บเล็บเพิ่นนะครับ ใส่กำไลหลังนะครับ กำไลหน้ามีอย่างล่างพี่น้องเฮา เล็บดี แข้งขาดี ต้นตัวลำคิงดี เอิกใหญ่ ไหล่กว้างดี 40,000
44,000 บาทค่ะ
44,000 พี่น้องครับ ป๊าด โอ้ย เอาย่างต่อรองได้อีก
ต่อรองได้อีกค่ะ
เราส่งไกลปานใดบัดฟรี
ส่งอีสานค่ะ แต่ว่าถ้าไกลก็คุยกันใหม่ค่ะ เพราะว่ามันบ่ได้เปิดหลาย
แต่ว่าไกลๆกว่านั้นก็ยังคุยกันอีกเนาะ
แม่นค่ะ
นะครับ ถ้าไกลกว่านี้นะครับ อยู่ภายในเขตอีสานนี่หมายถึงว่าเฮาส่งให้ฟรีๆเนาะ
แม่นค่ะ
นะครับ แล้วก็ต่อได้พร้อม
จ้า
ถ้าไกลกว่านี้อาจสิต่อบ่ได้ แต่ก็ส่งให้คือเก่า
แม่นค่ะ
ส่งให้ทั่วประเทศคือเก่าเนาะ
จ้า
นี่พี่น้องเฮานะครับ ต้นตัวลำชิงดีพี่น้องเฮา ตำหนิได้มีบ่
บ่ค่ะ รับประกันตำหนิสากลทั่วไปเลยค่ะ
รับประกันตำหนิเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สากลเลยนะครับ พี่น้องเฮา พู้นน่ะ หน้าแดนหางดอกพี่น้องครับ ขาถกขาถอนเนี่ยคือตำหนิสากลภายนอกเนาะ
จ้า
นะครับ อันนี้เป็นควายสาวเด้อพี่น้องเด้อ 138 พี่น้องครับ
ผสมให้แล้วเอาไปลุ้นท้องนะคะ ผสมตัว
อีกบ่กี่มื้อ ประมาณ 10 กว่ามื้อเนาะ
แม่นค่ะ
ตรวจได้
ตรวจได้
ตรวจได้เลยพี่น้องเฮา ถ้าท้องนี่ก็ถือว่าเป็นโบนัสเลยเนาะ
จ้า
นี่แน่นอนว่าพี่น้องครับ เอาไปพัฒนาต่อพี่น้องเฮา ไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา งามพี่น้องครับ งาม เป็นควายที่ลำตัวยาว
พุ่น ท้ายดี
ท้ายเงาหางบักใหญ่นะครับ เบิ่งเนี่ย เลี้ยงธรรมชาติเด้เนาะ
เลี้ยงธรรมชาติค่ะ
เอาพี่น้องครับ บาดนี้เบิ่งตัวที่สองของรายการพี่น้องเฮา ป๊าด มื้อนี้มีแต่ตัวยาวๆ พี่น้องเฮา
อันนี้ยาวกว่าบางหันอีก
ป๊าด ตัวยาวหางยาวพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ
หางยาวทุกตัวค่ะ เนื้อหนังหลาย
เอารายละเอียดมาเลยครับ
ตัวนี้เป็นลูกสาวดาวเหนือค่ะ
ลูกสาวดาวเหนือพี่น้องเฮานะครับ
ความสูง 139 ค่ะ
โอ้ ฟันน้ำนมบ่นี่
ฟันน้ำนมค่ะ อายุ 1 ปี 5 เดือนค่ะ
ป๊าด ตัวพี่น้องเฮานะครับ เบิ่งจังซี่คือน้อยเนาะ
จ้า
เพิ่นเป็นควายสูงโตเนาะ เบิ่งพี่น้องเฮานะครับ
แต่ว่ายาวนี่ยาวโพดแล้ว
หางไหมพี่น้องเฮานะครับ แข้งขา เพิ่นเป็นควายเลี้ยงธรรมชาติติ ฮะ เพิ่นควายปล่อยเลี้ยงติ
แม่นค่ะ เป็นควายปล่อยเลี้ยง
แล้วเบิ่งเขาจับมันสิ มันบ่ทันเก่งเชือกเนาะ เบิ่งพี่น้องเฮา แต่ว่าต้นโตนี่โพดแล้วพี่น้องครับ ลูกสาวดาวเหนือ อายุ
ลูกสาวดาวเหนือ 1 ปี 5 เดือนค่ะ
1 ปีกับ 5 เดือนพี่น้องเฮานะครับ หนาตึ๊บพี่น้องเฮา แต่ว่าตัวนี้คือเป็นควายหนังหลายเนาะ
จ้า
หนังหลาย เนื้อหนังดี กล้ามเนื้อท้ายมาดีแฮงพี่น้องเฮานะครับ ก็คือว่าล่ะพี่น้องครับ เพิ่นเป็นสายเนื้อหนังอยู่แล้วนะครับ เนี่ย ป๊าด ขนาดหน้าแล้งนิดหน่อยเนาะ
<laughs>
เบิ่งเนี่ย แล้วเลี้ยงธรรมชาติพร้อม
บ่ยุบปานใด
แล้วควายถือว่าซ้ำๆ เลี้ยงควายปล่อยฝูงนี่เนาะ
จ้า ปล่อยฝูง
อันนี้เขามีเอกสารมาหน่อยเนาะ
มีค่ะ
โอ้
ป๊าด มีเอกสารทุกตัวค่ะ
ลูกสาวดาวเหนือพี่น้องเฮา ฟันน้ำนม สูง 139 แล้วเนาะ
แม่นค่ะ
ป๊าด ตัวนี้พัฒนาต่อพี่น้องเฮานะครับ ปีสักเดือนก็
1 ปี 5 เดือนค่ะ
1 ปี 5 เดือนพี่น้องเฮา 17 เดือนนะครับ เบิ่งเนี่ย อู้ ขาใหญ่พี่น้องครับ อัตลักษณ์งามพี่น้องเฮา ตัวนี้ใส่ถุงเท้าขาวนะครับ กำไลหน้าหลังครบเลย เทิงสี่ขานะครับ เป็นควายลำยาวนะครับ
ยืนดีๆ ลูก
แต่ว่าอาจสิจับบ่อันนี้ปานใด เพราะว่าควายเพิ่นบ่ทันเก่งเชือกปานใดเนาะ
จ้า บ่ทันเก่ง
โอ้ ขากล้ามเนื้อขาหลังพี่น้องเฮานะครับ เบิ่งเนี่ย แม่พันธุ์นะครับผมว่า ผู้ใดสิหาแม่พันธุ์ไปเลี้ยงพัฒนาต่อผมว่าเอาแบบนี้พี่น้องครับเพราะว่า สมือนี้นะครับควายผูมีแต่สายโครงสร้างพี่น้องเฮานะครับบ่มีสายเนื้อหนังนะครับ
เบิ่งไทย
มีแต่สายโครงสร้างกระดูกใหญ่ๆนะครับเอาแม่พันธุ์แบบนี้เนี่ยที่มันมีกล้ามเนื้อที่ดีแล้วนะครับเงาหางใหญ่หางพัวหางเลือกหางลามดีนะครับ
เบิ่งเงาหาง
ขันเพิ่นได้ลูกได้เต้ามาให้ได้เป็นใหญ่บวกงามพี่น้องเฮาตัวนี้ ลูกสาวดาวเหนือ1 ปี
ลูกสาวดาวเหนือ
5 เดือนสูง
แม่นค่ะ
139เนาะ
จ้า
ฟันน้ำนม เท่าไหร่เฮาเปิดไว้
เปิดไว้49,000ค่ะ
เบิ่งดูราคาไหม โอ้ <laughs> เกิดมันจะเกิดยังงามนี้เพียงบ่เกิดแต่ราคาแพงๆอยู่
ราคาแพงมันก็เกิดแล้วแต่มันบ่ใหญ่ทันได้ใหญ่
<laughs> มันเกิดท่านใหญ่ท่านวังมันนั่นก็สิเป็นแสนกว่าได้จังซี่เนาะ ป้าดตัวเบิ่งเนี่ยพี่น้องเฮานะครับแข้งขาใหญ่ๆพี่น้องเฮาเล็บเล็บใหญ่นะครับ หางนี่ถึงก้อยหน่อยเนาะ
แม่นค่ะ
เบิ่งเนี่ย
เงาหางนี่
อู้ยเต็มฝ่ามือเลยพี่น้องเฮาเงาหางนี่
ห่วย 5 นิ้วนี่เต็มหมดแล้วนี่
เบิ่งเนี่ยอัตลักษณ์งามนะครับควายตัวนี้เป็นควายที่ให้ว่าถือ ถ้ามันไปถือมองเพิ่นเลี้ยงดีๆนี่บ่เป็นสีหน่อยเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้เอาพัฒนาต่อเด้อพี่น้องเด้อนะครับเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ที่ดีได้เลยพี่น้องเฮา นะครับหาเอาตัวกล้ามเนื้อดีๆแบบนี้พี่น้องเฮาแล้วก็ไปใส่พอพันธุ์โครงสร้างเนาะ
จ้า
ให้เพิ่นได้พัฒนาไปเป็นควายใหญ่พร้อมแล้วก็งามพร้อมพี่น้องเฮา 49,000 บาท
49,000 บาท
ตำนี้มีบ่นี่
บ่ค่ะรับประกันตำหนิสากลทั่วไปทุกโตค่ะ
คือเก่าเนาะ แล้วก็ส่งให้ฟรีอีสาน
หัวใหญ่
แต่ว่าส่งได้ทั่วประเทศเด้อพี่น้องเด้อนะครับ โอ้สัญลักษณ์นี่บ่งบอกแห้งพี่น้องเฮานะครับ หางยาวนะครับถ้าเบื้องด้านท้าย กล้ามเนื้อท้ายดีหางยาวนะครับถ้าเบื้องด้านหน้านี่คือตาตูบตาโปพี่น้องเฮา
ตาตูบบักไง
<laughs> ตาตูบตาโป
ตูบคือแตนตอดเลย
ตัวพวกนี้ เงาหางไหมพวกนี้พวกนี้ปิดมิดเด้อพี่น้องเด้อเงาหางพุ่นน่ะบักใหญ่เลย เอาเบื้องด้านหน้าเพิ่นบ่นี่ชัดๆบ่นี่ เนี่ย หัวบักใหญ่นะครับแล้วตาตูบพร้อมพี่น้องเฮา <laughs> ตาโปปากใหญ่ดังใหญ่นะครับเป็นควายที่เลี้ยงง่ายในลักษณะแบบนี้นะครับเอิกใหญ่ไหล่กว้างดีพี่น้องเฮาพุ่นเอิกเพิ่น ขาเขือดีๆโพดพี่น้องเฮานะครับ 49,000 บาทรับประกันตำหนิส่งฟรีทั่วอีสานส่งได้ทั่วไทยเนาะ
จ้า
เบิ่งพี่น้องเฮาเบิ่งข้างเด้อพี่น้องเด้อนี่สังเกตว่าควายเลี้ยงฟาร์มหรือควายเลี้ยงธรรมชาตินะครับนี่เห็นว่าขนข้างบ่มีเลย บ่มีจักเส้นเลยพี่น้องเฮานะครับปานตัดออกพี่น้องครับเปลี่ยนมิลลินเลยนั่นบ่งบอกถึงว่าควายนี่แทะเล็มหญ้าดีเนาะ
จ้า
เนี่ยพี่น้องเฮาแน่นอนเอกสารครบใบหลอดครบเลย
ยาวคักยาวนี่
ว่า
ว่าแม่หันยาวแล้วแม่นี่ยาวกว่าอีก
เนื้อโตชิง เบิ่งเนี่ยแล้วตัวนี้ได้อายุหน่อยกว่าเนาะ
มานี่แม่นค่ะ
ฟันน้ำนมพร้อมตัวนี้นะครับเบิ่งเนี่ย
ตัวนี้ถ้าให้ ฟันเพิ่น หลุดแล้วยังผสมคือกันก็ได้ค่ะ
โอ้ขาใหญ่ ก็พูดแล้ว140กว่าพูดแล้วตกไปนะ
จ้า
142 43เฉียวสิล้นตัวนี้สิไปได้อยู่นี่ ใหญ่เลยล่ะตัวนี้ได้การเลย
ยืนดีๆดูลูก
โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอนเบิ่งนี่ แข้งขาใหญ่นะครับยาวตัวนี้ยาวอีหลีมาเบิ่งตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยเบิ่งตัวจริงนะครับยาวอีหลี
เอาเบิ่งตัวจริงค่ะ
เบิ่งเนี่ยพูดน่ะ ไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา โอ้งามงามงาม เอาพี่น้องครับบัดนี้มาเป็นของแถมพี่น้องเฮานะครับ <laughs> ของแถมแล้วก็เป็นของขวัญปีใหม่นะครับผู้ใดงบหน่อยทุนหน่อยนะครับอยากได้ควายสายพัฒนานะครับไปเลี้ยงพี่น้องเฮานี่นะครับงบหน่อยนะครับบ่ถึง 30,000 พี่น้องเฮาพวกนี้แข้งขาใหญ่ๆพี่น้องครับเอารายละเอียดมาเลยครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกสาวช้างอุดรค่ะ
ลูกสาวช้างอุดร
อายุ1 ปี 4 เดือนค่ะ
1 ปี 4 เดือนสูง
ความสูง135บวกลบค่ะ
โอ้โถ135บวกลบพี่น้องเฮานะครับลูกสาวช้างอุดรนะครับอันนี้หัวสวนเข้าไม่ถึง
หัวกระสุนเขาค่ะเนี่ย
ไม่เลยพี่น้องเด้อสวนแล้วก็มา
หมุนติ้วๆเลยค่ะ
โอ้ยบ่สันเจียงเสือกพี่น้องเฮานะครับแต่ว่าแข้งขาใหญ่ๆพี่น้องเฮาพูดนะขาใหญ่อยู่ดีเนาะ
โยดีค่ะ
ห้างท้ายหางท้ายนะครับสไตล์ช้างอุดรนะครับแล้วก็แต่ว่าตัวนี้ได้ลำตัวเลิกเนาะ
แม่นค่ะ
ลำตัวเลิกนะครับใหญ่ดีหนาดีนะครับเพิ่นเกิดจากแม่ใหญ่ปานใดเนาะตัวนี้เนาะ
ตัวนี้เกิดจากแม่144ค่ะ
โอ้ตอนนี้คือ1 ปี 4 เดือนเพิ่นสูง135เนาะ
แม่นค่ะ
นี่นะครับป้าดโถ ตัวนี้ครับเบิดบาทตัวนี้
เปิดไว้25,000ค่ะ
สอง <laughs> ไปลักกล้วยบ่ได้มาขายเนาะนี่เนาะ
ของแถมเนาะ
โอ้ห้องเลยเนาะนี่
ห้องค่ะ
ต่อได้อีก
ต่อได้อีก
โทษพี่น้องเฮานะครับควายสนเข้าไม้เด้อพี่น้องเด้อนะครับลูกสาวช้างอุดรพี่น้องเฮาแข้งขาถือว่าได้นะครับต้นตัวลำชิงหนาดีเลิกดีนะครับ
หนาหนาค่ะ
ท้ายหางนี่สไตล์ช้างอุดรพี่น้องเฮานะครับแต่ว่าเอามาแบ่งพี่น้องนะครับผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยงนะครับเกษตรกรราคาเบาๆพี่น้องเฮานะครับเป็นของขวัญปีใหม่
5,000 บาท
25,000 บาทห้องพี่น้องเฮามีงบมีทุนเท่าไหร่นะครับ ต่อเอาเลยพี่น้องเฮานี่
สำหรับผู้ทุนหน่อย
เอาไป กินหญ้าคันแท้หม่องใดหกๆนะครับเอาไปปล่อยเพิ่นไว้นะครับสร้างเพิ่นเจียงเชือกเนาะ
จ้ะ
สร้างเพิ่นเป็นเสือกนะครับจังผูกจังลามพี่น้อง
แขนบ่เกิน2 มือค่ะหอยไว้บ่เกิน2 มือกับอันนั้นแล้ว
ก็เป็นเนาะ
นิ่งแล้วแม่นค่ะ
อันนี้คือสนเข้าไม้เพิ่นก็เลยบ่ทันเฮาจับบ่ทันดีบ่ทันเจียงปานใดเนาะ
จ้ะ
บ่ทันเจียงเชือกปานใดพี่น้องเฮานะครับตำนี้มีบ่นี่
บ่ค่ะรับประกันตำหนิสากลบ่ทุกตัวค่ะ
ตัวพวกนี้กล้วยตัวละ 4-5 หมื่นตะกี้แม่พี่น้องเฮานะครับแล้วนี่มันเหลือ 25,000ปะนะโอ้ยเนาะนายศาสตร์เด้เนาะมึงเนี่ย เอามาบัดนี้เบิ่งตัวต่อไปเฮาตัวนี้เฮาส่งฟรีให้อีสานคือเก่าบ่นี่
แม่นค่ะ
แล้วก็ต่อรองได้พร้อม
จ้ะ
แต่ว่าก็ส่งได้ทั่วไทยคือเก่า
แม่นค่ะ
มาเบิ่งตัวพระเอกเฮาบัดนี้ พี่น้องเฮานะครับ ห่างหายไปโดนแล้วนะครับบ่ได้เข้าจอแบบนี้ นะครับสายโครงสร้างพี่น้องเฮา ใหญ่อีหลีนะครับโอ้ตัวหันมีเอกสารว่าลูกสร้าง
มีค่ะมีนี่
มีอยู่เนาะ
ดี๋ยวเสเบิ่งพร้อมกันกับบักกันนี่
อ๋อเอาจังเบิ่งเอาเบิ่งไอ้นี่ก่อนอันนี้ก็สวนเข้ามาให้กัน
อันนี้ก็โซนเข้าไม่คือกันค่ะนี่
บ่ทันเจียงเชือกเด้อพี่น้องเด้อนะครับแต่ว่าโดนๆนะครับมาเห็นเทือพี่น้องเฮาสิมีมาให้พี่น้องได้เบิ่งเทือหนึงนะครับแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวบักลาเดี๋ยวจะเผา
อย่าเฝ้ายกล้อลูก
นะจับบอกมาให้ใช้เฮาเบิ่ง นี่พี่น้องเฮานะครับ เบิ้งโครงสร้างนะครับแข้งขารายละเอียดมาเลยครับ ตัวนี้เป็นลูกเต้าเล่าไผนอ
ตัวนี้เป็นลูกชายเพชรสยามค่ะ
โอ้จักเดือนนี่
อายุ9 เดือนค่ะ
ป๊าดตัวเบิ้งพี่น้องเฮานะครับ ลูกชายของเพชรสยามนะครับเพิ่นเกิดจากแม่ใหญ่ปานใดนอ
แม่ตอนนี้เกิดจากแม่150ค่ะ
โอ้ขาเล็บเพิ่นพี่น้องเฮานะครับ เล็บเพิ่นนี่โพดอีหลีเบิ่งแน่ป๊าดตัวขอเบิ่งหน้าเพิ่นจะชัดกันนะพี่น้องเฮา
รูปรอ
เขาปีศาจอีกแล้วพี่น้องครับเอ้ยมันจังได๋ล่ะฮึ ว้ายป๊าดตัวหน่อยไปได้มากไหนคือเป็นสีเหรอ
รูป
ตีนเพิ่นแม่หน่อยอ้ายคือประทับใจตีนเพิ่นแต่ว่าฮึ
ขาใหญ่ค่ะยี่ดีค่ะ
โอ้โถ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 พี่น้องเฮาเบิ่งเลยนะครับ ลูกชายเพชรสยามอายุ
อายุ9 เดือนค่ะ
9 เดือนเกิดจากแม่
50
150เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เนี่ยลูกชายเพชรสยามพี่น้องเฮาเบิ่งเนี่ยหน้าตาทางเขาใบหูใหญ่คักเนาะ
ใบหูใหญ่ค่ะค่ะ
พี่น้องเฮานะครับผู้ใดหาสายเขาเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เอาไปพัฒนาต่อพี่น้องเฮานี่นะครับ ผสมกับแม่พันธุ์เฮาเนี่ยจักสิติดบ่ติดเนาะหลอดเพิ่นก็ได้เนาะ
แม่นค่ะ
อันพอเพิ่นบอกว่า อันนี้เห็นตัวแล้วเอาไปพัฒนาต่อได้ อายุ9 เดือนสูงเท่าไหร่นี่
สูง136ค่ะ
ร้อยสะโอ้ป้าทั่วเจ้าหัดปีมันจะว่าเป็น140ปุ่นบ่ปื้
มาดีดีค่ะในโครงสร้างมาดี
โอ้ตีนเล็บแม่ใหญ่อีหลีพี่น้องเฮานะครับเดี๋ยวหน้าตาทางเขาเพิ่นคักอีหลีเนี่ยส่งเขาปีศาจพี่น้องครับพวกน่ะเบิ่งในเปียง
กลมลิบ
ว่าแทงออกข้างบักอย่างคักเลยพี่น้องเฮาจักบาทตรงสิพี่น้องอยากได้ไปพัฒนานี่แบ่งจักบาท
เปิดไป55,000ค่ะ
ฮะ
55,000
ห่วยมันสิบ่ได้ขึ้นรถได้บ่วะ <laughs> โอ้แข้งขาเรียบเรียบแม่พี่น้องเฮานะครับ แล้วตัวนี้อ้างเลือกดีเนาะ
แม่นค่ะ
จูงหมุนถ่ายเบิ่งหน่อยได้บ่ไอ้ไปทางนั้นบ่ได้มันเงา
มาพี่ดูไหม
อันนี้คือสนเข้าไหมก็ยังบ่ทันเป็นเสียกเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพราะว่าจับแยกแม่มาครับมันเป็นในลักษณะแบบนี้เลยนะครับป๊าดขาควายไหมเอ้าไข่เสมอดีตัวหน่อยเนาะ
จ้า
ไข่เสมอดีนะครับไทยก็บ่ถือว่าจ้อยว่าผอมเด้อพี่น้องเด้อนี่ แต่ว่าควายออกแม่มาใหม่มันก็สิอยากลบนมเนาะ
จ้า
เบิ่งเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับโครงสร้างดี อันนี้คือผู้ใดหาควายโครงสร้างเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อยากได้สายรุงเพชรนะครับ ปูเพิ่นเป็นลุงเพชรเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตัวนี้เป็นลูกไส้ของเพชรสยามอายุ9 เดือน สวนเข้าใหม่ๆพี่น้องเฮานะครับ สูง136ดิฮะ
แม่นค่ะ สูง130
136พี่น้องครับเบิ่งเนี่ยโอ้โถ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 ยกกายดีพี่น้องเฮา
ยกดีค่ะ ยกดีบ่เรียงยก
พันธุกรรมควายเงินล้านนะครับเอามาแบ่งพี่แบ่งน้อง50,000เท่าไดเกาะ
55,000 บาทค่ะ
55,000 บาทห้องพี่น้องเฮาห้อง
ย่างไปใกล้ๆกล้องลูกๆไป
ห้องได้เนี่ยห้องได้เนี่ยพ่อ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 อย่ามาไกลมันหล่นจอ <laughs> ป๊าด ตัวพวกนี้พี่น้องเฮานะครับ บู๊ย คักอีหลีเลย บ่แม่นธรรมดาเด้พวกนี้ หน้าเขาแบบแม่ เขาจะได้มาฉีกออกดีแท้เนาะ
ฉีกออกดีดีค่ะ แทงข้างเลย
โอ้ หายากเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอาไปพัฒนาควายอยู่คอกเฮาพี่น้องเฮานะครับ เลี้ยงแต่น้อยจังซี่นะครับ มันจังฮู้จักนิสัย มันจังฮู้จักว่าควายฮู้ควายเชื่องนะครับ ฝึกเอาแต่น้อย คันเอาตัวใหญ่ไปเลยน่ะ มันบางเทื่อมันอยากเป็นควายใหญ่แล้ว ถ้าเพิ่นบ่ได้ฝึกมาน่ะ มันอยากสู้เฮาเด้ หาลางเทื่อ แม่นแท้มันยามหนาว ยามหนาวแบบนี้พี่น้องเฮานะครับ ควายหาว ควายคึกพี่น้องครับ
หาวว่าบ่ได้
โอ้ย แล่น มันคือเอิ้นว่าหยังก็ควายตกมันพี่น้อง
ถอยหลังอยู่
กันจังบักขาแห้งอยู่บ้านนี่แล่นอ้อมหลักเลยตอนนี้ <laughs> มันหาวแห้ง เนี่ย อุ้ย ขาแม่ อุ้ย ไปยืนอยู่ข้างมันหน่อย โธ่ พี่น้องเฮานะครับ แน่นอนว่าตัวนี้ ลูกชายเพชรสยาม
แม่น
อายุ 9 เดือน สูง 136 พี่น้องครับ เกิดจากแม่ 150 ตัวนี้เพิ่นเปิดไว้ 55,000 เนาะ
จ้า เปิด
55,000 บาท ส่งฟรีอีสาน ส่งได้ทั่วไทย พี่น้องเฮา ตามนี้ รับประกันเนาะ
ตำหนิสากลทั่วไปทุกตัวเลยค่ะ
ทุกตัวเนาะ
แม่นค่ะ
หน้าแดนหางดอก หยังก่อคือเอิ้นว่าหยังก่อ ไอ้ซุ่มตำหนิภายนอกเนาะ
แม่นค่ะ
ที่เฮาเห็นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เนี่ยเอกสารเพิ่นนะครับ โอ้ เพชรสยามพี่น้องเฮานะครับ แน่นอนนะครับ ช้างอุดรตัวก่อน
ช้างอุดรจ้า สาวน้อย
นี่พี่น้องเฮา เอ้า ขาดแล้ว อย่าเฮ็ดให้หุ่นขาดเด้อ <laughs> เอกสารใบหลอดครบ
จ้า
มักตัวใดนะครับ สนจิตสนใจตัวใดให้พี่ให้น้อง โทรมาสอบถามพูดคุยต่อรองราคากับเจ้าของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ มักตัวใดก็กิ่งกลางเข้ามาพี่น้องเฮานะครับ ต่อรองเอาพี่น้องเฮา มีงบมีทุนเท่าใดบอกเพิ่นพี่น้องครับ เอา มักตัวใดยังโทรมา สำหรับมื้อนี้พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ